สวัสดีตอนเช้าที่หาดวัวแล่นเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็เราเดินทางมาจากระนอง เมื่อวานนะคะ เราก็นอนที่ วัวแล่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนรีสอร์ท เอารีสอร์ทที่ติด หาดแบบนี้นะคะ ตอนนี้ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคนก็ คลื่นสูง เพราะมีลมนิดๆ อากาศดีค่ะ เรากำลังจะเดินจากรีสอร์ท ไปร้านอาหาร เป็นอาหารยามเช้านะคะทุกคน ไปกินไข่ไปกินขนมปังกันนะคะ ก็ไกลอยู่เดินจาก แบบเริ่มต้นหาดไปถึงท้ายหาดเลยนะคะทุกคน จริงๆวันนี้น้ำขึ้น สูงมากจริงๆสามารถเดินข้างล่างได้ แต่ตอนนี้เดินไม่ได้แล้วนะคะ ต้องมาเดินบนถนน เนี่ยทุกคนลุกขึ้น เดี๋ยวตามเราไปเลยนะคะทุกคน วันนี้ถนนก็ โล่งๆไม่มีนักท่องเที่ยวเลย สวัสดีนะคะทุกคนเรามาทานอาหารเช้านะคะ อันนี้เป็นชุดกาแฟโบราณนะคะ ที่เห็นนี่เป็นชุดกาแฟโบราณนะคะ อันนี้เป็นกาแฟโบราณใช่ไหม กาแฟโบราณเสิร์ฟคู่กับน้ำตาล ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็นี้ขนมปังโฮลวีต ที่นี่ทำเองนะคะ ร้อนๆน่าทานมากเลยค่ะทุกคน มาพร้อมกับแยมนะคะ แล้วก็เนย แล้วก็น้ำเปล่า เซตนี้อยู่ที่ 60 บาท ใช่ไหมปะ60 บาทนะคะทุกคน น่ากินมาก ขอทานก่อนนะคะ นั่งทานที่ริมทะเลเลยค่ะทุกคน หน้าทอดนะคะทุกคน น่ากินมากเลย ท็อปปิ้งด้วยมะนาว แล้วก็มีนมในนี้นะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะที่นี่
เราเดินมาทานอาหารเช้านะคะ ที่ร้านเดิมเลยค่ะ ยักษ์กะโจนนะคะ ทุกคนที่ริมหาดวัวแล่นเลยค่ะ ทุกคนเราก็ได้สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว ขอตัวทาน อาหารเช้าด้วยกาแฟขนมปังแล้วก็ชมวิวสวยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ